สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับช่อง X เท็น Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาทำความรู้จักกับ Nokia XR ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า Nokia XR ยี่สิบเอ็ด นะครับ Limited Edition นะครับ เปิดตัวแล้วนะครับรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าผลิตในประเทศยุโรปนะครับ หลังจากที่ เอช เอ็ม ดี Global นะครับ มีการสัญญาดิบดีว่าจะตั้งโรงงานผลิตมือถือในยุโรปนะครับ ล่าสุดนี้ก็มีแล้วนะครับ แต่อยู่ในฮังการีนะครับ โดยได้ผลิตมือถือรุ่นแรกคือ Nokia XR ยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยรอบนี้มีการออกรุ่น Limited Edition ออกมานะครับ สำหรับ Nokia XR ยี่สิบเอ็ด นะครับ ความต่างคือมือถือรุ่นนี้จะมีแค่ ห้าสิบ เครื่องเท่านั้นนะครับ และจะมีกันทั้งหมด สอง สีนะครับ แถมมีการสลักเลขว่าจำนวนเครื่องเท่าไหร่เพิ่มเข้าไปนะครับ สมมุติว่ามี ห้าสิบ เครื่องนะครับ เครื่องแรกก็จะเป็น หนึ่งทับห้าสิบ สองทับห้าสิบ นะครับ และจะมีการพิมพ์ข้อความ Limited Edition ข้างหลังเครื่องนะครับ สำหรับ Nokia XR ยี่สิบเอ็ด เปิดตัวครั้งตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ สุดแกร่งเพราะผ่านมาตรฐาน เอ็ม ไอ แอล และ เอส ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ เอช กันน้ำแบบ ไอ พี หกเก้า เค นะครับ เหนือกว่า ไอ พี หกแปด พอทั่วไปพอสมควรนะครับ แถมยังได้หน้าจอขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้วนะครับ ตอนนี้ความละเอียดนะครับ Full เอช ดี นะครับ ครอบทับด้วยนะครับ Gorilla Glass นะครับ พร้อมกับขุมพลัง Snapdragon นะครับ หกเก้าห้า นะครับ พร้อมกับกล้องหลัก สอง ตัวคือ หกสิบสี่บวกแปด ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมระบบชาร์จไฟ สามสิบสาม วัตต์นะครับ กับแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ และได้ Android สิบสอง ตั้งแต่เปิดกล่องนะครับ โดยราคานั้นนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่ามือถือเครื่องนี้นะครับไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่ขายในไทยนะครับ มือถือรุ่นนี้นะครับ กลุ่มของมือถือรุ่นนี้จะชนกับนะครับ หรือออกมาปะทะกับ Samsung Galaxy X Cover หก นะครับ โดยตรงนะครับสำหรับ Nokia XR ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่ารุ่นนี้นะครับก็ ผลิตออกมาแบบหน้าตาได้สวยเหมือนกันนะครับ ดูคมชัดดีนะครับ แล้วก็รูปร่างน่าใช้นะครับ แต่ว่าเสียดายนะครับ ไม่มีขายในไทยนะครับ มีแค่ ห้าสิบ เครื่องทั่วโลกนะครับ เป็นการผลิตที่ ฮังการีนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีหลังเครื่องก็จะเขียน Made in Europe นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครเป็นสาวกโนเกียก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะครับสำหรับมือถือโนเกียรุ่นใหม่ๆที่จะออกมานะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ